สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ท๊อปแท๊ป หกล้อไฮโซ ช่องเพจ ท๊อปแท๊ป TNT รถดั้มแต่งสวยแห่งประเทศไทย วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับมาดู รถ นิสสัน น่าจะเป็นนิสสันแหละนะครับ แต่ผมก็แปลกอยู่อย่างหนึ่ง พอไปดูเครื่องมันไม่ใช่นิสสัน นะ ก็เลยมาทำคลิป ให้ท่านผู้ชมก็เป็นคำถามแล้วกัน ผมก็อยากจะถามเหมือนกันนะครับ มาเรามาดูกันเลย ตอนนี้ดูก็เป็นรถนิสสันเนาะดูยังไงก็เป็นนิสสันแหละ ดูภายในสิใช่ไหม ถ้ามาจากญี่ปุ่นก็จะเป็นทรงนี้นะครับ พวกข้าวของเครื่องใช้ก็จะอยู่ อย่างนี้เลย แต่เรามาดูเครื่องยนต์ เฮ้ยเสียโจ มันก็เป็นเครื่องฮีโน่ว่ะ ดูดิ เนี่ย เป็นเครื่องฮีโน่ เป็นเครื่องฮีโน่เฉยเลย เอ้า ตายแล้วจะบอกว่าผม ไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะอันนี้พูดเลยไม่รู้ครับ เอายกหัวเลยล่ะเสียโจ เอา มันเป็นไฟฟ้าป่ะ หรือมันต้องดันไป ไม่ได้ จังไหนเนี่ยเอายกเบิ่งดู มันก็ยกหัวบ่ได้
ตัวพวกนี้มันดึงขึ้นเลย
เดา หาว่า โอ้ ใช้กำลัง
คือไอ้พวกไอ้นั่นแม่พวกไอ้ NPR แม่
โอ้ เอา
สวย 5D เกี่ยว 5D
ฮีโน่
ราคาถูกนะครับ
เจล 5D ตัวนี้ มันเป็น นี่แม่มันโลโก้นิสสันชัด
ก็คือไอ้ไดนาเนี่ยต้นตาเล็กไดนาเนี่ย
คืออีซูคือมีมาด้ามาใส่เครื่องอีซูเนาะรถกระบะเนาะ เขาคงจะแบบว่ารุ่นนี้
ไอ้ดี
ซื้อเครื่องของฮีโน่ก็คือแมคโครล่ะ
แม่
เขาขายเครื่องไปให้แมคโครโกเบ ไปให้นั่นเนาะ ตัวนี้เป็นเครื่อง175 JO5D นะครับชนเกียร์เหล็กเลยนะตัวนี้เกียร์เหล็ก หาเกียร์ด้วยเนาะ5 speed
หก
ผมคือไทยสันเด้แม่นหรือเปล่า
เกียร์มือแม่เกียร์อยู่ดีครับเกียร์เบิ้ลรถญี่ปุ่นครับ
เกียร์ UD บ่นี่แต่ว่าเป็นเกียร์ฮีโน่ป่ะ
บอ
เป็นเครื่องฮีโน่เกียร์ UD 6 speed ดูสายเกียร์นะจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาเส้นนี้มาทางนี้ safe เส้นเกียร์จะไปทางนู้น ถ้าเป็นรถที่เราเคยเห็นก็จะมาทางเดียวกัน งงคือกัน เจ้าบาทนี่ขันหัวคัสซี่เจ้าบาทนี่
หัวคันซีเหรอ300,000ไปเลย
โอ้300,000เอาไปเลยหัวคัสซี่ คัสซี่สวยทำเอาไปเฮ็ดอันนี้เนาะ
ยังไงเบิดเลย
เอาไปรถทำรถวิ่งเข้าสวนคาบะคาโก้วิ่งเข้าสวน
รถใส่ถังน้ำรถขุดเจาะได้หมดเลย
รถผู้รับเหมาก่อสร้าง
ขุดเจาะ
รถร้านอุปกรณ์ก่อสร้าง
เทียดได้สบายเลย
นะครับเฟืองท้ายจะเป็นของ UD นะ
ช่วงล่างดีหมดเลยครับ
เนี่ยช่วงล่างจะเป็นของ UD 6 น็อตนะครับ เอาง่ายๆถ้าเป็นอีซูก็เป็นเสื้อ F อ่ะ แหนบหลังก็เป็นแหนบหน้า7ทั้งตัวช่วยแล้วก็ตัวหลักนะครับ ไม่เหมือนฮีโน่ฮีโน่จะเป็นแหนบหน้า6ข้างบน7ข้างล่าง อีซูบางรุ่นก็เป็นนะไม่รู้มันทำมาทำไม เฟืองท้ายใหญ่นะครับตัวนี้300,000เอาไปเลยมาดิ
อืม
300,000อินไว้เนี่ย
ร้อย
คันพร้อมทะเบียนเนี่ยป่ะเนี่ย
ทะเบียนอีก150,000
เป็น450,000เอามันกับบ่แพงเนี่ยล่ะ ใต้หัวก็ยังสวยๆอยู่ เอาแนวมาฟังเสียงดูเสียจู
โอ้นิ่มนิ่มครับ
นิ่งปะ มีทั้งหมด ที่ผมจะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมวันนี้ก็ เป็นตัวนี้แล้วก็ตัวโรบอคอปด้วยนะ มันจะมีตัวนิสสันตัวนี้แล้วก็โรบอคอป 4HK ตัวนี้จะราคาสูงหน่อยแต่เป็นรถติดตลาด ก็คือตลาดต้องการนะครับ ส่วนนิสสันตัวนี้ สภาพหัวก็ไม่บุบไม่ชนไม่อะไรมานะสวยดี กระจกเนี่ยพับไฟฟ้านะครับแต่เขาถอดออกเพราะว่าเวลาเขาบรรทุกมาเนี่ย เขาจะใส่รถยกมาเนี่ยเขาจะถอดออกครับทุกคันเลย นี่ยังไม่เอาใส่นะครับเนี่ยขากระจกบน จะยึดตรงนั้น นิสสันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะทุกคน ไม่ได้ขี้เหร่นะครับสภาพหัวสวยด้วยนะเนี่ย โอ้ยอย่าไปคิดอะไรมากไปซื้ออีซูซุ115 120อ่ะ คุณลองไปซื้อสิครับ เครื่อง130ราคา400,000กว่า ยิ่งเป็นตาเพชรยิ่งเป็นตาตั้งตาตะกแตนตาอะไรก็ว่าไปยิ่งแพงอ่ะตัวนั้นนะ อันนี้เครื่อง175นะครับเนี่ย ช่วงล่างแหนบหน้า7นะครับข้างหน้า เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันเครื่องฮีโน่ น่าจะสุดอยู่ หม้อน้ำใหญ่หม้อน้ำ ขนาดใหญ่นะครับ นะ ใต้หัวสดมากครับ มีแอร์มีอะไรพร้อมเลย อันนี้คือรีวิวสำหรับท่านผู้ชมที่จะเอาไปทำพวกรถคาโก้ติดเคนก็ได้วิ่งด้านอุปกรณ์ก่อสร้างก็ได้ เอาไปทำข้อเกษตรวิ่งมันวิ่งอ้อยได้หมดนะครับเพราะว่าเชสซีใหญ่มากครับ ใหญ่หนาดูเลย เต็มคืบเลยอะ หนาประมาณ6 มิลครับ4แล้วก็สภาพดีด้วยครับ ดีมากเลยกิฟเลย300,000นะครับเอาทะเบียนไปอีก150,000นะครับ ผมชอบตัวไหนรู้ไหมนิสสันผมชอบตัวรับแหนบ ทำมาได้แบบ support รับแรงได้ดีมากเลย มันจะต่างกันมากกับฮีโน่นะ ฮีโน่เล็กนิดเดียวฮีโน่เนี่ยผ่าครึ่งนะฮีโน่นิดเดียวเอง มันทำให้เชสซีทะลุได้นะเนี่ย แต่นิสสันเขาทำมาดีมากนิสสันเนี่ยดูเต้าแหนบบานใหญ่เบ้อเร่อเลย เขาทำมาได้ดีมากครับ ดูตัวรับโช้คก็มาตรฐานนะ มีโช้คให้ด้วย เชสซีสวยครับคันนี้ สวยจนสุดหางเลย เชสซีเดี๋ยวผมก้าวขาประมาณให้ดูนะ ตัวเชสซีใช้งานก็ เดี๋ยวนะก้าวขาให้ดูตรงนี้1ประมาณนะ2 3 4 5 6 6 เมตร 50หรือ7 เมตรนี่แหละเนี่ยจากนี้กลับไป ช่วงล้อประมาณ4 เมตร 50เอาลองสตาร์ทสิ โอ้กระบะ6 เมตร 50นี่ไม่ธรรมดา สตาร์ทอย่างนั้นแหละเอาจังสั้นแหละ เมืองเกียร์เนี่ยล่ะ เลียนออกไปเกาะกลางดิ บนน้ำขุบดิ ท่อไอเสียมันไม่มีหม้อพัก เดี๋ยวลองเบิ้ลดู น่าจะโอเคอยู่นะ โอเคเครื่องดีใช้ได้ วัดรอบขึ้น โอเค ขอบคุณครับ เอาเดี๋ยวมาลอง 4HK นั่นไง เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาดู 4HK คันนี้ ใครอยากเอาไปทำข้อเกษตรนะครับ 4HK คันนี้ ให้ดูสตาร์ทฟังเสียงเครื่องนะครับ ก็ใครสนใจก็ 085-585-9902 ครับ เดี๋ยวพามาดู แล้วก็เดี๋ยวผมจะจัดการให้เสียจูเนี่ย remap ให้อย่างดีเลย ไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มสักบาทนะครับ ทะเบียนรอรับได้ภายใน 45 วันครับ รับประกันเรื่องทะเบียน ไม่ได้คืนเงินคืนรถครับ รับประกันให้เลย นะ สวยจริงๆ โทรศัพท์ผมเครื่องหนึ่งหลายหมื่นนะครับ ไม่มัวนะ ภาพชัดนะ อันนี้คือจะให้ดูว่า ตาเห็นกับโทรศัพท์เห็น ผมว่าโทรศัพท์คมชัด ยิ่งกว่า ที่เรามองบางที คมนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ